ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666 ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ต้องบอกว่าในสัปดาห์หน้านี้ นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน เป็นสัปดาห์แห่งความสำเร็จและความโชคดีในหลายๆด้านของชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพุธนะครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะได้ย้ายมาทับลัคนาพิจิกเป็นที่เรียบร้อย ดาวราหูซึ่งเล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่แล้วแต่เดิม ได้ตำแหน่งเป็นกีตะเกณฑ์ เป็นองค์เกณฑ์ เป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูง และดาวราหูตรงนี้นั้นมาจากเรือนพันธุซึ่งหมายถึงบ้านช่องยวดยานพาหนะ นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ดีๆต่างๆนั้นด้วยคุณสมบัติจากดาว พุธที่มาทับลัคนานั้น ชาวพิจิกจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว รวมความไปถึงดาวราหูที่เล็งลักก็นำมาซึ่งความโชคดีของชาวลัคนาราศีพิจิกอีกเช่นกันนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ก็โคจรทับลัคนาราศีพิจิกอยู่กับดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะ นั่นก็หมายความว่าจะมีโชคดีมีโอกาสดีๆเข้ามาในหลายๆด้านที่เกี่ยวกับการเงิน มาจากเรื่องของงานพิเศษนั่นก็คืออันที่หนึ่งมาจากงานที่ตัวเองทำอยู่แล้วมันมีการขยับขยายต่อยอดไปได้ นั่นก็คืออันที่สอง ก็สรุปความโดยรวมอีกครั้งว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีทั้งเรื่องของการเงินและการงาน นะครับ อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะต้องทุ่มเทในการทำอะไรอย่างมากทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงวันอังคารวันพุธวันพฤหัส3วันนี้เป็น3วันที่เหน็ดเหนื่อยภาระเรื่องงานเยอะสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบต้องจัดการต้องทำให้เสร็จนั้น นะครับจะอยู่ในช่วง3วันตรงนี้ก็คือวันอังคารวันพุธและวันพฤหัสนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคุณจะนะครับมีความสุขกับความรักในลักษณะที่เรียกว่าตัวเองนั้นไม่ได้ไปตั้งธงหรือตั้งหวังอะไรไว้มากมันน่าแปลกที่สุดครับสำหรับสัปดาห์หน้านี้ในเรื่องความรักอะไรที่ไปตั้งหวังไว้มันจะเฟล ส่วนที่ไม่ตั้งหวังนั้นมันจะได้ มันแปลกมากๆนะครับเหตุผลเพราะว่าดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนความรักนั้นโคจรเป็นวินาศแต่ก็เป็นเกษตราธิบดีด้วย นี่กระมังครับอะไรที่เราหวังไว้มันมักจะไม่ค่อยโอเคแต่ที่เราไม่หวังกลับที่จะได้เสมอ ยกตัวอย่างเช่นเราอยากจะให้คู่ทำอะไรให้เราอย่างหนึ่งเราบอกไปมันก็ไม่ได้หรอกนะครับแต่จู่ๆจะได้ก็คือได้เองได้แบบฟุกๆได้แบบโชคดีได้แบบง่ายๆนี่คือนัยยะสำคัญของดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนความรักที่โคจรเป็นวินาศอยู่ตรงนี้แต่ก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับมันก็กึ่งดีกึ่งไม่ดีแต่ถ้าความหมายในการพยากรณ์ในแบบฉบับของซินแสหมิงแล้วผมเชื่อว่ามันดีมากกว่าไม่ดีเพราะว่าดาวศุกร์นั้นทรงคุณเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับมีโอกาสได้เดินทางนะครับในช่วงวันเสาร์ที่ 28 และวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายน อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าไปไหนสักที่หนึ่งแต่ก็แฮปปี้ครับไม่ได้มีอะไรที่จะต้อง ระมัดระวังอะไรแต่อย่างใดนะครับ ส่วนสีของเครื่องแต่งกายนะครับที่เหมาะสมกับชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างยิ่ง นะครับในสัปดาห์หน้านี้ผมหยิบเสื้อตัวนี้มานะครับให้ดูคู่ๆกันเป็น ขาวและดำ สัปดาห์หน้านี้โทนขาวโทนดำเหมาะกับชาวพิจิกมาก นะครับอาจจะเป็นเสื้อดำกางเกงขาวเสื้อขาวกางเกงดำหรือว่าชุดที่มันออกไปทางโทนขาวโทนดำเหมาะกับชาวพิจิกมากๆใส่แล้วเฮงใส่แล้วรับทรัพย์ นะครับจะออกเดทกับคู่ครองก็ให้ใช้สีโทนนี้จะไปเจรจาเรื่องงานเรื่องเงินก็ให้ใช้สีโทนนี้ย้ำว่าเป็นโทนขาวและดำนะครับขอให้ชาวลัคนาพิจิกทุกท่านโชคดี <laughs> ไปก่อนสวัสดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล